ไหลคือหย่อนขึ้น
กราบสวัสดีทักทายไปยังท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ช่วงเช้าเช้าเนาะ อากาศครึ้มๆอากาศเย็นๆครับสำหรับเช้าวันที่ 8 วันที่ 7 ที่ 8 เนาะ <coughs> มีนาคม 2568 ครับผม เช้าของวันที่ 8 เนาะ ก็ <coughs> ฝนฟ้าเขาตกที่อื่นนะแต่ว่าอำเภอโนนนารายเราไม่มีฟ้ามีฝน ก็ครึ้มๆสำหรับโซนบ้านหนองหลวงเนาะไม่มีฝนเลยสักเม็ดเดียว แต่ว่าตกอยู่โซนบ้านอื่นเนาะ คลิปนี้ก็ผมจะพามาชม ข้าวกข15เนาะ ข้าวมะลิกข15เป็นข้าวพันธุ์ไวต่อแสงเหมือนกัน เนี่ยครับเอามาทำเป็นข้าวนาปรังเนาะแต่ว่ามันเป็นข้าวเบาเนาะมันเป็นข้าวมะลิเบา มะลิกข15บางเจ้าเขาก็ว่ามันจะไม่ออกรวงเนาะแต่ว่านี่นาผืนนี้เขาทำเนี่ย นู่นเจ้าของนา เขาใช้เป็นข้าวกข15เนาะก็ออกรวงของเขา ข้าวไวต่อแสงเนี่ย ก็สวยสดอยู่เนาะ สวยสวยอยู่ข้าวกข15ออกรวง
ป้อมมันจะเอาบ่วะ คันเป็นหูนี่น้ำมันสิไหลแห้งเด้
ก็ ผมพามาชมข้าวที่เป็นพันธุ์ข้าวต่างคนต่างว่ามันไม่ออกรวงเนาะ มาพูดถึง เรื่องข้าวกข15เนาะ
เจ้าเห็นจกอันนี้เจ้าเห็นจกตาขุมบ่อยู่ในต้นหวาน ครับ ต้นไทรด้วย
เนี่ยครับข้าวกข15เนาะ มันออกรวงไม่เสมอเท่าไหร่หรอกเพราะว่าข้าวมันเกิดช้ากันอันไหนเกิดก่อนก็ออกรวง เนี่ยเจ้าของนาเต้เต้ ข้าว15โดยแท้จริงไม่ได้โกหก ข้าวเป็นข้าวพันธุ์เบาเนาะข้าวมะลิกข15นี่แล้วก็พันธุ์หนักก็จะเป็นกข105เขาเรียกข้าวเบาข้าวหนักเนาะแต่ว่าก็นุ่มนวลเหมือนเก่า ข้าว แต่ว่าเอามาทำนาปรังนี่บางคนเขาก็ไม่เชื่อนะว่าเป็นข้าวกข15เนี่ยจะเจ้าของนาเต้เต้หวานเองกับมือเอามาจากบ้านเขาเองเมื่อวาน นอเต้เต้ บางเจ้าเขาก็คิดว่ามันไม่ออกรวง เนี่ยครับ ออกเหมือนกันนี่ออกพร้อมๆกันกับข้าว105ด้วยซ้ำ มันก็
พร้อมนะ
ฮะ
บอกก้อนพร้อม
ออกก้อนพร้อม
แต่มันขาดแต่น้ำเท่านั้นเพราะน้ำบ่เสมอ
เนี่ย ได้เหมือนกันเนาะสำหรับข้าวกข15เนี่ยปีถัดไปใครมีข้าวกข15ใช้ได้เหมือนกันเนี่ย ข้าวไวต่อแสงเหมือนกันเนี่ย เขาทำก็ยังสำเร็จนะเนี่ยผ่านไปแล้วเนี่ย 70% เนี่ยออกรวงมาแล้วก็ ยังไม่สลัดเกสรหรอก
คือว่าเขา 15เขาต้องใส่ที่สูงเขาจะใส่ที่ ลุ่มมาสินะเขาใส่ที่สูงแบบนี้ดิ
บ่
แต่น้ำต้องได้ แต่เขาต้องใส่ใจเอา <coughs> เพราะเขานาแรงเขาใส่อันนี้เขาใส่ที่สูงแบบนี้
เนาะ
แต่น้ำเขาต้องเจือเพราะมันสิถอกก่อน
เออ
นี่น้ำมันขาดตอนซื่อมันขาดตอนช่วง น้ำรอบสอง
เนี่ยครับ ผมก็ว่ามันก็ รวงก็ใหญ่เหมือนกันกับข้าวมะลิกข105นั่นเนี่ยข้าว15เนี่ย ก็เข้าน้ำนมเป็นที่เรียบร้อยสลัดเกสรก็มียังไม่สลัดก็มีแล้วก็ออกรวงก็ทยอยออกมาเนาะ ก็ถือว่า พันธุ์ข้าวกข15นี้ก็ถือว่าผ่านเนาะข้าวสำหรับเป็นข้าวไวต่อแสงด้วย เนี่ยครับที่ผมว่าจะมาถ่ายคลิปให้ดูแล้วก็เดี๋ยวรอ <coughs> หางเหลือง สุกกล้วยก็ เดี๋ยวพามาชม อีกครั้งหนึ่งนี่ก็ <coughs> ที่ยังไม่ออกรวงก็มีเนาะเป็น พันธุ์ข้าวเดียวกันนี่แหละครับนี่ เป็นพันธุ์ข้าวมะลิกข15ไม่ใช่ ข้าวกข105เนาะ แต่ฝั่งนี้ <coughs> แปลงนี้ก็เป็น มะลิ105นี่แหละครับแต่ว่าหว่านรอบแรกไม่เกิดเขาเลย เอามาหว่านใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ข้าวเกิดมันก็จะล่าช้าหน่อยเนี่ย ข้าวพูดถึงข้าวนาแปลงนี้เนาะจะล่าช้าเพราะว่า หว่านข้าวไม่เกิดทีนี้ น้ำมาก็ เพาะพันธุ์ข้าวใหม่ ให้มันแตกแล้วก็เอามาหว่านใหม่แล้วก็ เร่ง ใส่ปุ๋ยเร่งเอาเนาะ เร่งให้ต้นข้าวมันเจริญเติบโต มันก็ยังไม่ออกรวงเนาะ สำหรับแปลงนี้ แปลงนี้เขียวปีอีกแปลงหนึ่ง ออกเหลืองอยู่ แล้วก็ไม่เขียว ก็ท้องกลมแล้วมีบางส่วนที่ยัง ตั้งท้องกลมๆอยู่เนี่ย ข้าวตั้งท้องแล้วก็เนี่ยตัวออกรวงก็ สลัดเกสรบ้างยังติดเกสรก็มีเนาะ ยังไม่สลัดทิ้ง ตัวไหนสมบูรณ์ก็จะเข้าฝัก เข้าน้ำนม เนี่ยครับ สำหรับแปลงนี้ที่ใช้ข้าวกข 15ก็น่าจะอยู่ประมาณ3ไร่เนาะ ก็สำหรับแปลงนี้ ผมก็ไม่อยากจะเชื่อว่า ผมตอนแรกก็ว่าจะใส่อยู่แต่กลัวมันไม่ออกรวงพอเห็นก็ทำแล้วมันออกรวงได้ ก็ ถือว่าประสบผลสำเร็จเนาะสำหรับข้าวกข 15เนี่ย ถือว่าประสบผลสำเร็จเลยข้าว <coughs> มะลิกข 15อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็ฮอร์โมนก็ไม่ได้ฉีด เขาไม่ได้ฉีดฮอร์โมนเนาะแต่ว่าข้าวเขาออกรวงมาก็ <coughs> แทบเสมอกันเลย ก็มีบ้าง <coughs> ที่มันเกิดล่าช้าเนาะ มันจะเป็นข้าวซ้ำซ้อนแล้วก็ข้าวที่อันหนึ่งสุกเหลืองงอมอันหนึ่งยังเขียวอยู่มันก็จะเป็นลักษณะนี้เพราะว่าข้าวมัน การเจริญเติบโตมันไม่เท่ากันเนาะ อันไหนเกิดช้ามันก็จะออกรวงช้าไหนเกิดก่อนก็จะสุกงอม แต่ว่ามันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับ หน้านี้ถ้าฝนลง ถ้า ฝนถูก เมล็ดข้าวก็ มันเป็นข้าวไวต่อแสงเนาะตอนนี้ก็ 2-3 วันที่ผ่านมาก็ฟ้าครึ้มไม่มีฝนลงเม็ด แต่ว่าต้องการแดดเนาะมันก็ผ่านมาแล้ว2 วันที่หาแดดไม่เจอ มีแต่ความมืดครึ้ม ข้าวไวต่อแสงนี่ต้องการแสงแดด แสงแดดร้อนยังไงก็ได้ให้ร้อนสุดๆยิ่งดี เพราะว่าข้าวมันต้องการแสงแดด ให้แสงแดดเรารับแสง ทีนี้มันมืดครึ้มอย่างนี้ก็ไม่มีแสงแดดข้าวก็จะหงอยๆเนาะ เพราะว่ามันจะน็อกข้าวเขาเรียกอาการน็อกข้าวข้าวน็อกอากาศอากาศมันเย็นแล้วก็ข้าวจะน็อก ข้าวมันจะไม่ <coughs> เจริญเติบโตแล้วก็เมล็ดก็ไม่ค่อยเต็มฝักเต็มหน่วยเนาะ ถ้าผมพูดถูกพูดผิดยังไงต้องกราบขอโทษไว้ด้วยนะครับ ต้องกราบขอโทษคนที่มีความรู้เกี่ยวกับการทำนาเนาะทำนาปรัง ผมก็เกษตร มั่วๆเนาะ ก็ อธิบายความรู้ ไม่ได้มากเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยคนที่มีความรู้ณไว้ที่นี้ด้วยนะครับ ผมก็ อธิบายตามที่ทำมาเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านู้นผมก็เคยทำแล้วเจออากาศแบบนี้แหละครับทั้งฝนทั้งอากาศเย็น ข้าวออกรวงมามันก็ชะงักแล้วก็เมล็ดข้าวมันไม่เต็ม เม็ดเต็มหน่วยอ่ะมันเป็นข้าวที่เบาอ่ะ ข้าวที่ไม่มีน้ำหนักเนาะพูดไปก็ข้าวที่ไม่มีน้ำหนักแล้วก็เมล็ดมันก็จะไม่เต็มมันออกอยู่แล้วออกไม่สุดด้วย หมายถึง หมายถึงว่าข้าวกำลังตั้งท้องอย่างเงี้ยมันออกมา มันออกมาไม่สุดเนาะ แบบนี้เนี่ยคือออกมาสุดแล้วเนี่ย อันนี้ก็เข้าน้ำนมแล้วเป็นเม็ดข้าวแล้วเนี่ย แต่ว่าถ้ามีอากาศแดดออกมาอย่างนี้ข้าวก็จะสดชื่นเนาะ แต่ตอนนี้ดูครับฟ้ามันมืดครึ้มเนี่ย มืดครึ้ม แต่โซน ที่ทำนาปรังหนองหลวงเนี่ยมันไม่มีฝนลงเลยมันมีแต่ความเย็นแล้วก็อากาศ ครึ้มๆมันไม่มีแสงแดดเนาะ ผมก็ของผมเองก็สูบน้ำเข้านาแล้วเนาะก็ ยังไม่ออกรวงเหมือนเขาหรอกเพราะว่าข้าวมันยังไงไม่รู้ผมก็ <coughs> แต่พูดถึงมันก็สวยอยู่สำหรับ แปลงนาของผมแต่ข้าวถ้ามันออกรวงอย่างนี้ผมก็ จะภูมิใจอยู่แต่ข้าวผมยังไม่ออกรวงแบบนี้เลยเดี๋ยวผมมันออกรวงยังไงที่ไร่นาแปลงใหญ่ของผมเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูเนาะ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็ฝากติดตามจะพาไปดูของอิแตะพาซิ่งนาแปลงใหญ่ของผมเนาะ นาแปลงนั้นแปลงใหญ่ที่ไร่เนาะ ก็ข้าวสวยอยู่แต่ยังไม่ออกรวงครับ ก็ผลงานของข้าวแปลงนี้ก็เป็นข้าวพันธุ์กข 15เป็นข้าวเบาของมะลิ ที่ทำนาปีแล้วก็เอามาทำนาปรังก็สามารถทำได้ครับเนี่ยสำหรับ ของ เต้เต้เนาะ มันก็โซนบ้านผมจะใช้อยู่2อย่างข้าวกข 15กับข้าวกข 105เป็นข้าวมะลิ มันจะมีมะลิเบามะลิหนักข้าวกข 15จะเป็นมะลิเบาข้าวกข 105จะเป็นมะลิหนักเนาะ ที่เขาเรียกกันนะที่โซนบ้านผมที่เขาใช้กันเรียกกัน มันจะมีสองอย่างแบบนี้เองอย่างอื่นไม่มีพันธุ์ข้าวอย่างอื่นมันมีแต่มะลิ105กับมะลิ15พูดง่ายๆก็คือกข 15กับกข 105เนาะกข 105จะเป็นข้าวหนัก ข้าวหอมมะลิใหญ่สุรินทร์เลยแหละข้าวมะลิ105นี่แล้วก็ข้าวกข 15ก็เป็นข้าวที่ จะได้เกี่ยวก่อนข้าวมะลิ105ถ้าเป็นนาปีนะครับแต่ว่าเนี่ยนาปรังเขาก็สามารถทำได้เนี่ย ผมก็ <coughs> ปีหน้าฟ้าใหม่ใครจะใช้เป็นข้าวกข 15ก็ใช้ได้ครับเนี่ย ก็สามารถออกรวงได้ครับเนี่ย คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมช่องอิแตะพาซิ่งเนาะขอบคุณที่กด <coughs> Subscribe ผมขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆสำหรับ <coughs> สอบถามมาเนาะ ก็คลิปนี้ผมก็ฝากช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับขอบคุณมากผม สวัสดีครับ